เฮ้ยผิดทางเลยก้าวโอ้โหกลับเลยกลับเลยผิดทาง
โอเค
ตรงไหนว่าเราจะไม่ได้ตรงนี้เหรอ
เออตรงนั้นแหละถูกแล้วขอโทษ
เออ
เอา
ขอโทษขอโทษลืมลืม
จะบอกแล้วมีบ้านสีน้ำตาลอยู่ตรงนี้หลังหนึ่ง
เนี่ยเนี่ย
เอาโอเค
เนี่ยเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอเคแล้ว
ไปอีกไป
เนี่ย เอาสรุปสรุป
ใครโทรมา เอ้ยใครโทรมารับสายด้วย
มาดูดูลาดเราก่อนดูลาดเราก่อน
อ๋อไปโทรที่อื่น ไปโทรที่อื่นมันเสียงเข้ามันเข้าใหม่
เอ้ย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 
แม่ไม่รับอ่ะ
อืม โอเค
เอ้ยคน
โอ้ยล่วง
โอเคต้องมาที่บ้านอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่บ้านหลังนี้แหละ
โอเค เอากูกดลงไม่ได้
ตรงตรงนี้ตรงนี้เราดูก่อนเราดูนี่ว่าเราเป็นโจรหรือสวัสดกันแน่วะเนี่ยฮะ
ไม่รู้สิ
สวัสดีเฮ้ยใครเปิด
เฮ้ยเก็บกล้องเก็บกล้องเก็บกล้องอย่ามันมีแสง
โอเค
เคลียร์ห้องนี้เคลียร์
เบียร์
เนี่ย
เคลียร์ห้องน้ำเคลียร์
อันนึง
เบียร์
ใครขี้เวลาจะโคกวะ
ไม่มีคน คนหนีไปแล้วมั้ง
เคลียร์ทุกอย่างเคลียร์
มองมองพยพไปแล้ว
บ้านนี้เคลียร์หมดเลยตู้เสื้อผ้าเคลียร์ทุกอย่างเคลียร์เจอตู้เซฟโคตรแม่
คน
บ้อมเลยใช่ไหมอ่ะแล้วมีโอกาสอยู่
นอน
เฮ้ยเจอเจอตู้เซฟอุ้ยที่มันนอนอยู่
ฮะ
เอ้ย
มันนอนอยู่บนเตียง
ทำยังไง
มันนอนอยู่บนเตียงมันนอนอยู่บนเตียง
โอ้ไหนอะเราไม่เห็นอะ
นั่นแหละมันจะเห็นพวกเราไหม
เราไม่เห็นอะ
มันน่าจะนอนอยู่จริงๆนั่นแหละ
ไม่รู้เรานั่งอยู่ตรงนี้ก่อนเรากลัว
เอาก่อนทุกคนเดี๋ยวเตรียมทางหนีก่อนนะเตรียมทางหนีก่อน
อืม
ไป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 
อย่าอย่าออกไปอย่าออกไปเตรียมทางหนีก่อนเราเตรียมทางหนีแป๊บนึง ทำไมมันไม่ได้สักทีวะเออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งก่อนไปเว้ย ไปไปไป
ไปเอากูกเอา เยี่ยม
กูออกไม่ได
อ๋อ้ได้แล้วเยี่ยม
ออกมาเร็วออกมาเร็ว
โอเค
ไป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 นี่พวกกูไม่ใช่สว่างแล้วเหรอจริงๆ พวกเขาไม่ใช่สว่างแล้วเหรอจริงๆ
แต่กิจล้มเหลวอ่ะเมื่อกี้ไอ้ผู้ชายนะที่มันมามันหายไปไหนไม่รู้แต่ว่า
ใช่ ใช่
ไม่เป็นไร
เสร็จแล้ว
ชีวิตกูไม่ได้เงินไม่ได้ทองไม่ได้
เอ้ยโอ้โห
ไปไปเป็นไปเป็นโจรกันเถอะ
นี่สรุปเราไม่ได้สว่างแล้วเนี่ยเรา
โอเค
เรานึกว่า
เอ้ยมาซิเราว่านะพวกเราปฏิบัติงานตอนเช้าดีกว่าเพราะตอนเช้าคนมันจะมานั้นตอนคืนมันไม่ค่อยนั้นหรอก
ใช่
เออเอามันเอาเกมมาแล้ว
โอเคแล้วตอนนี้
เฮ้ยยัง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 
เฮ้ย
มันสร้างบ้านใหม่เว้ยมันสร้างบ้านใหม่
เหมือนไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
โอเคไปละ
อ๋อไม่เรากดไปละโอเคเรียบร้อย
นี่ตามมาตามมา
ไหนไหน
อยู่ไหนอะ
ทำไมบันไดบ้านอ๋อนี่ไงได้แล้วมันมันจะปิดไฟนอนอ๋อมันตามปิดไฟนอนอยู่
มันมีผู้ชายอยู่ข้างในมันไหมผู้ชายอ่ะ
จริงเหรอ
โอเคนี่เข้าได้ตรงนี้ มันคือ skill การเจาะที่เราเรียนรู้มา
skill กันปล้นบ้านกันอื่น
จริงๆเราเดินเข้าทางนี้ก็ได้นะ
เราอยู่ที่โรงรถ นี่มันโรงรถ
กะจริงๆเราเดินอ้อมเข้าทางนี้ก็ได้นะ
เออใช่
ไอ้คน มีคน เห็น
What the fuck โอ้ไม่
เฮ้ยบราซิลมีคนเห็นพวกเรา
ใครเห็นนะ
ไอ้นั่นไงเจ้าของ
เอา
โอ้โนความแหลก
มาเจ้าของบ้านมารู้ตัวแล้ว
ออก หนีละ
มันมันรู้ตัวแล้วมันรู้ตัวแล้วเจ้าของบ้านรู้ตัวแล้ว
โอเคหนีละบ๊ายบาย
<laughs>
ปล้นเงินก่อนปล้นเงินก่อนเดี๋ยวพวกกูไม่ใช่สว่างแล้วว่ะ
บราซิล
เดี๋ยว
อีก
เออบาเซียเข้ามาจะบะ
บ้านนี้ไม่มีชั้นสองบ้านนี้ไม่มีชั้นสอง
ไอ้ซิลมาหน้าบ้าน
เอ้นะ มานี่ดัวบาเซมานี่
รีบลงมากัน
เคลียร์ห้องน้ำเคลียร์
Yeah, let's go.
เคลียร์ห้องน้ำเคลียร์ใครขี้ก็น่าชักโครก
เข้าไปในบ้านเขา เฮ้ยบราซิลเข้าไปในบ้านเขาเหรอ
อ่ะ
ใช่เราเข้ามากันแล้ว
แล้วก็ด้วย
เคลียร์ ห้องนอนเคลียร์
มีผู้ชายอยู่ เอ้ยมีผู้ชายอยู่หน้าบ้านมีผู้ชายอยู่หน้าบ้าน
เคลียร์เคลียร์ เคลียร์ทุกอย่างเคลียร์
มันอยู่มันอยู่ชั้นล่าง
โอเค
แล้วกูจะขึ้นไปยังไงถามกัน
ทุกอย่างเคลียร์ทุกอย่างเคลียร์
โอเค โอเค
เอ้ยบราซิลมีคนอยู่ชั้นล่าง
โอ้โหฉันล่ะ
โอ้โอ้ฟ้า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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เห็นเต็มเต็มเลยสัตว์
ก็ก็ก็เอ๊ะ
นั่นแหละ
นี่ นี่
มีมันอยู่ชั้นล่าง
นี่
เฮ้ยไปประสานงานกันดีๆหน่อยดิ
เอา
โอ้ย
อืม
ฟังเลย
เอา
มันเห็นบราซิลเอ้ยมาละไอไอผู้หญิงนั่นน่ะ
ออกไป
ไอผู้หญิงอ่ะที่มันปั่นจักรยานน่ะ
ออกไป ออกไป
อะไร
ออกไป
พูดถึงใครเราหรือมัน โอเคเสร็จละ
เป็นโลเพเราดูเราเราแอบดูชั้นล่างอยู่ มีเหมือนเหมือนมีการฆาตกรรมเหมือนมีการฆาตกรรมอะไอ้กูมันโดนลงไปทำไม
โอ้ไอ้เหี้ย ก็มึงไม่บอกอ่ะ
ไอ้กูมันนี่เลยก็บอกพวกเราแล้ว
ก็มึงไม่บอกกูอ่ะ
ก็ว่าโอ้กำลังแอบดูก็ได้เลย
ก็มึงไม่บอกกูกูจะไปรู้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
เราบอกอยู่ว่ามันอยู่เราก็พูดอยู่มันอยู่ข้างล่างเหมือนจะเล่นฆาตกรรมกันอยู่
ก็บอกแล้ว
เพราะว่าโอ้
ไอ้ เข้าไหม
ย อ่ะก๊อฟเอานี่ไปอ่ะจะได้เจาะทางหนีตัวเองได้
โอเค
บายบายเราไปกบดานละบราซิล
ที่ไหนอะ
เราไปหาที่ซ่องสุมใหม่กัน
เราแอบดูพวกมันแล้วกันนะ
โอเค
เอามันหาย
อยู่ไหนอ่ะ
ไปไหนแล้วไม่รู้
ไม่ถึงบราซิลอ่ะ
เราอยู่ในบ้านโอ้โอ้เด็กเด็กโดนฆาตกรรม
โอเค โอเคเราเห็นแล้ว ได้มีรอยสักด้วยไม่ไม่มีรอยสัก
โอ้เด็กมาเด็กมาแล้วเด็กมาแล้ว ก๊อฟเจาะทางหนีของตัวเองนี่ก๊อฟเจาะทางหนีนี่ ตอนนี้ขวางประตูไว้ก่อนแล้วกัน เจาะทางหนีเลย อันนี้มันจะไปได้เป็นทางเข้าของเรา
อืม
การหันก๊อฟหันหน้าเออมาแล้ว
ไงเจอแล้ว
เราต้องเจาะเข้าข้างในอย่างเดียว
เอ้า What the
โป๊ะแตก
โป้ยเหี้ย
โป๊ะแตก
แตกที่ได้
nothing nothing ไม่มีอะไรครับ sorry
ไม่มีอะไร
ไปแล้วหนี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 โป๊ะแตกโป๊ะแตกสุดๆเลยอะก้าวมาเลยนี่ลักพาตัวขึ้นรถเลยก้าวขึ้นมาดิ
แล้ว
เออ sorry โอ้โหแต่ละคนภาษาอังกฤษเกรดสี่ทั้งนั้น
ใช่
ที่นี่
โป๊ะแตกสุดๆเลยโป๊ะแตก
ใช่
เราลงราคาไปปุ๊บแม่งเจ้าของออกเลย
ใช่
เออลงปุ๊บออกปั๊บเลย
What the fuck
ให้ไปให้ปฏิบัติงานตอนเช้าตอนกลางคืนมันมองไม่เห็น
ตอนกลางคืนคนอื่นมองเห็นกันทั่วเลยอ่ะ
อ้าว
อีกแล้วอีกแล้ว
อีสัส
อีกแล้ว
ไม่ดีตอนนี้เราอยู่หน้าสอนอเนี่ย
ไม่ต้องแล้วก้าวกลับไปที่ภูเขาจ้ะ
สมองปฏิบัติงานตอน
อีกแล้วโอ้ ตำรวจนี่ปฏิบัติงานเฟลสองรอบแล้วนะเนี่ย
ใช่
กลางคืนมันมองไม่ค่อยเห็นแล้วก็สลับแล้วเรา
มาขึ้นรถมาโป๊แตกรอบสองแล้วอะไรวะ
ให้ตาย
หนอน
อือฮึ
ตัวหนอน
นี่มันมีเราเราต้องการเพียงสองอย่างนั่นแหละบันไดกับที่นอนนี่แหละในการเจาะเข้าบ้านคนอื่น
ใช่
บ้านหลังนี้มีคนไหม แต่เหมือนเห็นเด็กเห็นเด็กอะเห็นเด็ก
ใช่ใช่
เห็นเด็กอยู่แถวบ้าน
เหมือนเห็นมา
เด็กเลยเหรอโอ้โหโคตรเหี้ยเลย
โอ้ ย
What the what เหี้ย
นี่เลยเนี่ย
เชี่ย
เอ้ยมีโจรปล้นเว้ยมีโจรมาปล้นก่อนหน้าละมีคนมาปล้นตัดหน้าพวกเราใครกันนะ
โคตรนะ
ใครกันเอ่ยมาปล้นตัดหน้าพวกเราล็อกเข้าได้ปะ
ไปไหนเราขึ้นไม่ได้โอเคนะ
อ้าว
เดี๋ยวนึงนะอ้นมันไม่ได้เว้ยมันต้องเอาหัวเข้าข้างใน
ใช่
เออนี่ได้แล้วได้แล้วชิป
เอ้า
ไม่ถึงเปล่าถึงไหมอะโอเคโอเคแล้วก็ได้แล้วแล้วก็ได้แล้ว
เดี๋ยวนึงนะเดี๋ยวเราย้ายบันไดย้ายบันได เยี่ยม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  โอ้ร่วงอีกแล้ว
โอเคแล้วเราก็นำทีมมา
เมื่อกี้เพื่อนกระโปรงมันขัดขาเรานะโอเคมาแล้ว
เออ
ไอเอาออก
เนี่ยมีคนเหมือนจะมาระเบิดตู้เซฟเนี่ย
ระเบิดไปก่อนไหม
ซีไหน
ไม่มีคน
ด้านล่างไม่มีคนเลย
โอเค
ด้านล่างเหรอ
รับทราบ
ด้านล่างไม่มีคน
มันมี เอาจริงเหรอ
ด้านล่างไม่มีคนด้านล่างไม่มีคน
โอเค
ห้องนอนก็ไม่มีคนเลยไม่มีใครเลยห้องบ้านนี้ปลอดภัย no horn ไม่เราไม่ได้กลิ่นความ horny จากที่นี่เลยไปออกกัน
ใช่
เราไม่ได้กินข้าว
เวลาออกก็ต้องออกแบบ
นี่ค่ะ
เอฟ บีไอเลยเว้ย
กินนะ ใช่
โอ้ ไปกลับรถกลับรถพวกเรากลับรถพวกเรา
โอเค
รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้ไม่มีความ horny เลยก็ดีแล้วล่ะนะเอาขึ้นมาเลย
ใช่ถือว่าดี
จะกระโดดจะกระโดดทำไมล่ะมันแค่แค่เดินชนก็ขึ้นรถแล้วนะ
ไม่บางครั้งมันต้องกระโดดไหมของเราอ่ะ
เฮ้ยเด็กคนนั้น มึงคุณคุณนะเอ้ย
ว่า โอ้ยล้อบ้านล้อบ้านล้อบ้านมีระเบิดมีระเบิดล้อบ้าน
เออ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 
roleplay roleplay ครับ roleplay บ้านล็อกบ้านล็อก
ระเบิดระเบิด
ไม่ได้มันล็อกต้องเจาะ
โอเคโอเค เฮ้ยเข้าหลังเข้าหลังเอาไหม
ไปเข้าหลังไปเข้าด้านหลังไปเข้าด้านหลัง
เฮ้ยแล้วมีเด็กมีเด็ก
ใช่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ปีนพุ่มไม้ตรง
โอเคปีเข้าได้แล้วเราปีเข้าได้แล้ว
เจ้าของบ้าน
ประตูเปิดไม่ได้เจาะเข้าแป๊บ
เจอเด็กคนหนึ่ง
เด็กเด็กใหญ่เอบ้านนี้ปราศจากความ horny ปากก็พวกเราไปได้แล้วก็มึงอย่า
ใช่
horny เด็กนะไม่ดี
โอเค อ่าเราแค่เรามาคุยเด็ก
เดินลงมาในสระน้ำเลยทุกคน
เย่ มันก็จบที่สวยงาม
กลัวนะ
ตึ๊ดตึ๊ด
ขึ้นรถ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 
ตึ๊ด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 
ตืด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 ลืมไปเก้า
อยู่อยู่อยู่ข้างหลัง
อ้าวเราเห็นก้าวลอยบนฟ้าเขาเห็นเหมือนเราไหม
ไม่อะเราไม่เห็นอะ
อ้าวเราเห็นไอ้ก้าวลอยบนฟ้าทีโพสด้วย
แต่เราเห็นก้าวนั่งอะแต่เราเห็นก้าวนั่งธรรมดานะ
ไอ้ก้าวทีโพส
มันคว่ำ
มันมีรถคันหนึ่งมันจะตามตักพวกเรา มันจะเอามันจะตามลากรถพวกเรา
ไอ้ไอ้เปรตน่ะ
วิชาพรางตัวตูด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 
โอ้เรือดำน้
มันคือรถรถรถสะเทินน้ำสะเทินบกเว้ย
ำเยี่ยวเยี่ยว
ไอ้รถยกคันนี้แล้วเหรอวะ ฮะ เราเราเราถ่ายวิดีโอตั้งนานได้แค่สองนาทีเนี่ยนะฮะอ๋อ
มีคนโดนยศล้อว่ะแม่น
เราเราว่าบ้านหลังนี้คงแบบนี้เราว่าเซิร์ฟนี้ปราศจากความ
มีคนทำผิดกฎหมาย
horny แล้วแหละ
น่าจะไม่จริง
อืม
จริงเราว่าเซิร์ฟนี้ปราศจากความ horny แล้ว
แต่เราเห็นไอ้พวกเนี้ย
ไม่แน่ได้มีคนเข้ามาใหม่แล้วก็คนนี้ในนั้นก็ได้
อ้าว
เตะหมดเลย
ไม่จำเป็นต้องใช้ประตูว่าตรงนี้มันเป็นประตูมันเข้ามาได้
ใช่
เห็นเมื่อกี้พวกเรายังเห็นไอ้ผู้ไอ้ผู้หญิงนั้นไหมที่แบบอยู่ดีผู้ชายมันออกจากเกมอ่ะ
เออโป๊แตก
ใช่
เลยอะ
นั่นน่ะ
เจาะเจาะเข้ามันได้มันรู้สึกทำไมเรารู้สึกคุ้นๆกับบ้านหลังนี้
นี่มัน
ไม่รู้สิ
เออว่ะ
รู้สึก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคน มีคนเหมือนมีคนมาเอาขโมยรถเราไป
ใช่ใช่ ได้ดูเล็บเล็บเล็บ
ใครมาขโมยรถเราวะ
ให้มันเกนิดหน่อย
ไม่รู้ไอ้พวกนี้มันเป็นอะไรกับรถทหารก็ไม่รู้
เออใช่ เออใช่ทำไมต้องเอารถหาของรัฐบาลมาด้วย
เออ
รถรถที่ของรัฐบาลชอบขโมยกัน
ต้องขอทานราชการนะเว้ย
แล้วเราจะขึ้นยังไงเนี่ยขึ้นลำบากที่หายเลยบ้านแบบนี้
ขึ้นลำบากมากโอเคขึ้นได้แล้ว
เยี่ยม
โอเคเข้ามาได้แล้ว
เราไม่นะ บันไดอยู่ตรงไหนวะ ยากที่ไหน
เข้ามาแล้ว ว้าย ให้ระเบิดมันจริงเหรอ
เราพูดเล่น เราเราไม่ได้ปาระเบิดใส่นะ บ้านหลังนี้ไม่มีคน
บ้านร้างยังไงวะ
นะครับ โอ้บ้านหลังนี้ไม่มีคน เรามารอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเพื่อนหลังเนี้ย มันไม่มีคน
นี่พวกเราจะไม่มา
อืม
แล้วประตูก็ไม่ได้ล็อกด้วย เราจะเจาะ
ย่าตีมันเลย
แบบนี้นะ
แล้วทีวี
ย่าตีมันเลยย่า
ใช่เด็กดื้ออะ
โอ้
พวกเราต้องพวกเราต้องอ่ารอบใหม่กี่รอบเนี่ย
เออ
ทำไมเราเสกรถไม่ได้อ่ะเรียนละ
รับเราต้องเราจัดที่มันถูกโอเค